นี่เดียวก็ยังยากนั่นแหละ
แน่ <laughs> เอาอ้างเอาผมไปอ้างเรื่อยนะพี่นะ
คนหลงเขาครับผม
ดินดีมั่ง
นอนกับเดียวไม่ได้นอนกับผู้หญิงที่ไหนเลย
นอนก็เดียวเดียวไหนวะ ก็เดียวเดียวไหนวะ
เดียว ไม่เดียวเดี๋ยวสองเลยไปเลยเนี่ย
นอนก็เดียวเดียวไหนวะ
มันหารู้ไหมว่าเราสองคนร่วมรักกันอยู่
แล้วมะม่วงเนี่ยต้นใหญ่เลยครับผม นี่ผลผลิตของมันเนี่ย ได้แล้วเนี่ยเอาไปงานเลย โอ้ มีแตลูกใหญ่ๆเลยครับผม ใครชอบมะม่วงก็มาเลยครับผม ทางสระแก้วนะครับผม
ต้มทุกอย่าง
เอาที่คมสันซ่อมมันบ่
แม่นว่าซ่อมบ่ได้เฮาก็เอาไปซ่อมจอก็ขี่เสยขี่ปกตินี่
เออ เดี๋ยว คมสันเอาไปซ่อมซ่อมมาได้ เอาไปซ่อม ซ่อมมาได้
เฮาก็เอาไปซ่อม
บ่ได้
ไปซ่อมอีกซ่อมมาได้เพราะ
บ่ได้ จนได้อาหารประกอบมา
นั่นน่ะสิ
มันอันนี้ยิงทางไกลมันจะเพื่อน มันเลยเขาล็อก
บ่
เป็นงามแม่